ครับ สวัสดีครับ เมื่อวานนี้มีปัญหากันเรื่องกล้อง กล้องไม่ชัด มันเป็นยังไงไม่รู้ วันนี้ก็เลยว่ามาถ่ายแก้ตัวซะหน่อย เป็นนาของน้องต่อนั่นแหละครับ ตรงนี้มัน22 ไร่ ที่ว่าข้าวสวยนะครับ ดินดีแล้ว สังเกตจากน้ำนะครับ น้ำไม่มีตะไคร่เหมือนเดิมครับ ดูกันจะๆเลยครับ แต่ต้นข้าวเมื่อวานเนี่ย กับวันนี้แค่วันเดียวเอง ทำไมมันสวยขึ้นผิดหูผิดตาแท้ เนี่ยเมื่อวานนั่งดูตรงเนี้ย มันมี3ต้น แต่ละมันแตกออกมา3ต้น ตอนนี้แตกออกมาเยอะแล้วครับ3ต้นนี่มีเยอะ บางทีก็4ต้นแล้วครับ ไม่ใช่ว่าปุ๋ยอัศจรรย์นะครับ แต่มันปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าปรุงดินได้ แล้วมันจะจบปัญหาอย่างที่ว่านั่นแหละครับ นี่เลยครับ เมื่อวานลืมบอกไป มีชาวนามายืนมุงดูอยู่ประมาณ4คนแล้วครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายเขา เขาบอกว่า เอ๊ะน้องนี่มันใช้อะไร ทำไมมันใช้ปุ๋ยยี่ห้อไหน ทำไมข้าวมันงามผิดหูผิดตา ปกติข้าวเดือนหนึ่งกับ5วันเนี่ย มันจะไม่สวยแบบนี้ แต่อันนี้มันเขียวใบตั้งตั้งแต่เล็กแล้วแกว่าอย่างเงี้ยเนี่ยดูจัดๆเลยครับ ที่เมื่อวานผมมาถ่ายมันมีปัญหากับเรื่องกล้องที่ไลฟ์สด แต่วันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอครับ เราจะมาติดตามเรื่อยๆครับ อย่างน้อยๆอาจจะประมาณว่า15วันมาครั้งหนึ่ง ตอนที่น้องเขาจะฉีดกิ่งทองโอเคครับ ขอให้ทุกคนได้ติดตามนะ เดี๋ยวผมจะส่งไปในไลน์กลุ่ม แล้วก็ส่งเป็นวิดีโอลงไว้ในเพจ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่แล้วก็กดแชร์โปรดติดตามด้วยนะครับ ชาลีปุ๋ยปลดหนี้ ปุ๋ยระเบิดดินระเบิดราก กระชากใจเกษตรกรครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ